ขอบคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการเราอีกครั้งนะท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง
เยี่ยมเยี่ยมมองมองวัน
เยี่ยมเยี่ยมมองมองวันนี้
วันนี้ผมจะส่งคุณณวัฒน์
นี้
ไปต่างจังหวัด
หลังจากที่
ไปสงขลาดิสงขลา
ประสบความสำเร็จจากยอดจำหน่ายขายหนัง
โอ้โหท่านผู้ชมหนังขายดี
นี่เล่นเองเลย
หนังไม่น่าเชื่อเลยทุกสายในประเทศไทยนะรักข้ามคานนี่เต็มเลยนะฮะ
เต็มเลยเต็มเลยฮะเต็มคือ
เต็มเหยียดเต็มเหยียด เต็มเหยียดท่านผู้ชมผมไปถามสายหนังแล้วเป็นไงบ้างพี่แน่นไหมโอ้โหแน่นทุกโรง
โอ้ย เป็น แน่นอะไรฮะ
แน่นทุกโรง
คนแน่นเลย
ฮะ
แน่นอะไรฮะ
แน่นหน้าอก หน้าอกโอ้โห
พูดเยอะ
ไปหาดใหญ่ว่ะ
คนเราอะไรผิดพลาดผ่านไปแต่วันนี้จะพาไปดูตัวอย่างที่
นี่ ประสบความสำเร็จ
สามารถสอนคนได้
ใช่ใช่ใช่
และที่สำคัญที่หาดใหญ่มีของกินอร่อยเพราะฉะนั้นไม่เอาพวกคุณไป
โอ้โห
นะพูดกันนักเรื่องละข้ามคันผมจะไปคนเดียวไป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 
ไปแล้วไปแล้วดูดิไปซะแล้วอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาไปทำอะไรกันที่หาดใหญ่ในช่วงของเรานะครับเยี่ยมเยี่ยมมองมอง
มองมอง
คุณผู้ชมครับเยี่ยมเยี่ยมมองมองใน Today Show วันนี้เดินทางไกลนะฮะแอบเดินทางมาคนเดียวเพราะว่าแขกรับเชิญของเราอยู่ที่หาดใหญ่สงขลาเป็นคนที่เก่งมากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากเป็นคนที่มีทัศนคติดีมากและเป็นคนที่มีสินค้าดีมากคุณโอชนิสราภูวิจิตรสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ั บ โอ้โหคุณโอ บอกบัตเจ็ตหน่อยได้ไหมฮะอยากรู้จังเลยสวยสวยขนาดนี้
ก็ประมาณ 30 ล้านเกือบ
30 ล้านคุณผู้ชมอย่าเพิ่งอิจฉานะอันนี้มาจากพูดได้เลยไหมมาจากลำแข้งของคุณโอ
ใช่ค่ะ เงินสดล้วนๆ พูดได้เต็มปากทุกอย่างเลยค่ะพี่
คุณผู้ชมอันนี้ไม่ได้โชคนะอันนี้มันเกิดจากความพยายามจริงๆรู้สึกยังไงมั่งภูมิใจกับตัวเองระดับไหน
ค่ะ ก็ภูมิใจมากแล้วอะพี่ เพราะว่าเรามาจากคนบ้านความรู้ไม่มีการศึกษาไม่มีเรียนจบน้อย
ครับ ครับ
แล้วก็
ฐานะลำบาก
ฐานะทางบ้าน ลำบาก แล้วก็โดนสามีทิ้ง คือเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง
ช่วงที่ลำบากสุดๆเลยที่เคยรู้กันก็คือช่วงที่ไม่มีอะไรจะรับประทาน
ใช่ค่ะ
ช่วงนั้นยังอยู่ในความทรงจำเนาะ
ค่ะ
นะจึงทำให้คุณโอวิ่งหนีความจนเพราะว่าเดี๋ยวเล่าเรื่องเก่าแล้วคุณโอร้องไห้เองนะฮะ
ค่ะไม่ต้องเล่าแล้วนะพี่
<laughs> แต่วันนั้นน่ะมันเป็นวันที่โหดร้ายก็จริงแต่มันเป็นแรงคุณโอมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตที่ย่ำแย่มันเป็นแรงผลักดันได้ไหมที่ทำให้เรามาจนถึงวันนี้ได้
ค่ะ ค่ะ ก็คือทำให้โอเข้มแข็งขึ้น แกร่งขึ้น
ครับ
สตรองขึ้น ก็คือเจอมาหมดแล้ว ลำบากมาหมดแล้ว คือตอนนี้คือมันจิ๊บจิ๊บไป
เพราะเราผ่านมาหมดแล้ว
ค่ะ
นะไม่ใช่บ้านอย่างเดียวนะมีทั้งรถมีทั้งทรัพย์สินต่างๆและที่สำคัญที่สุดต้องถามคำถามนี้เลยหนึ่งในฐานะเป็นแม่ มีความสุขยังไงบ้างที่เราไม่ได้ส่งทอดความทุกข์ยากความจนให้กับลูกๆในวันนี้
ก็ไม่อยากให้ลูกต้องแบบอดอดอยากอยากคือไม่มีกินอ่ะ
ครับ
เราแบบเข้าใจไงแต่ว่าตอนสมัยเด็กๆเราก็มีความสุขอีกแบบแต่ว่าโออยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีกว่าโอ
นะฮะ
อยากให้เรียนโรงเรียนดีๆเมื่อก่อนเรียนโรงเรียนวัดค่ะแต่ลูกตอนนี้ก็คือเรียนนานาชาติก็คืออยากให้ลูกมีโรงเรียนดีๆได้สังคมดีๆสิ่งแวดล้อมดีๆเพราะว่าโออยู่แบบโรงเรียนบ้านๆรองเท้าก็ไม่มีจะใส่เดินตีนเปล่าค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็เลยต้องทุ่มมาที่อนาคตของลูกด้วยลูกคนโตมีแววไหมจะช่วยแม่ไหม
ค่ะ อ๋อตอนนี้ก็ช่วยทุกอย่างค่ะเรื่องโฆษณา Facebook ก็เป็นคนทำหมดเพราะก็เป็นคนหัวไวที่โอนี่ไม่เป็นเลยคอมพิวเตอร์โอใช้แค่โทรศัพท์มือถือโอให้ลูกโอนี่แหละมาทำคอมพิวเตอร์เพราะเขาถนัดไงเด็กวัยรุ่น
ฮะ เลี้ยงลูกยังไงให้เขารู้สึกว่า มันสนุกไปกับการทำงานกับเราแล้วก็แบบมีความใฝ่ฝันเหมือนที่เราฝันอยู่
คือไม่ได้บังคับอะไรลูกมากแต่ว่าลูกเนี่ยจะไม่ไปเที่ยว
อืม
ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่ออกไปไหนก็จะอยู่แต่บ้านแต่ว่าก็ชอบอย่างเดียวคือเล่นเกม
ครับ
ก็จะแบบว่าพอเล่นเกมแล้วก็จะแบบเหมือนสมองก็ได้โลดแล่นอะไรประมาณนี้แล้วก็มาช่วยสอนตัวแทนเรื่อง
ครับ อืม
ไอทีต่างๆด้วยค่ะ
โอ้ยนะตอนนี้ยาย่าสกินแคร์ไทยแลนด์มี product อะไรบ้างคะเนี่ย
มี product เกี่ยวกับชุดหน้าเด็ก เหมือนโอเนี่ยโอ40 up โอใช้มาตลอดพี่
ต้องยืนยันอีกครั้งนะว่าทุกอย่างเราทำมาเราใช้เองมาก่อน
ค่ะใช้เองหมดเลยพี่ตอนนี้ก็ยังใช้ค่ะไปดูห้องโอได้เลย
ใช่นะฮะ
ค่ะ
ทั้งหมดระยะเวลาในการทำ product ตั้งแต่วันที่เป็น product ยาย่าจนถึงวันนี้กี่ปี
ค่ะ ต้นปี59ค่ะแล้วก็นี่ปี63
ครับผม ประมาณ4ปีเต็มๆมันไม่ใช่เรื่องที่ทำไม่ได้หลายคนชอบดูถูกตัวเองว่าเอ้ยทำไม่ได้หรอกเศรษฐกิจไม่ดีฉันไม่มีเพื่อนฉันไม่มีพวกฉันไม่มีความรู้ฉันไม่มีเงินทุนนี่คือแบบฉบับของคนที่ทำได้โดยที่ไม่มีอย่างเมื่อสักครู่ที่ผมพูดทั้งหมดครับ
ค่ะ ค่ะ ทำทั้งที่เราไม่มีทุนก็คือทำไปเลยไม่ต้องกลัวหลายคนนี่กลัวโอ้ถามหลายคนแล้วว่าทำไมถึงไม่กล้าเกิดเพราะว่าเขากลัวไม่มีทุนบ้างอะไรบ้างโอ้ก็มาจากความไม่พร้อมเลยพี่คือไม่พร้อมอะไรสักอย่างหนึ่งทั้งทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความรู้เรื่องด้านนี้แต่เราพยายามคือลงมือทำไปพร้อมๆกันไงแล้วก็มาแก้ไขพอเจอปัญหาก็แก้ค่อยๆแก้เดี๋ยวมันเก่งเอง
ครับ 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 ฮะ ฮะ ครับผม ไม่มีใครเป็นอรหันต์ภายในแบบโอ้โหครั้งแรกแล้วประสบความสำเร็จแล้วอยู่บนท้องฟ้าคงไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณโอพูดกับท่านผู้ชมทางบ้านผมว่าน่าคิดมากๆคือจงขจัดความกลัวว่ากันง่ายๆ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้ามันขจัดความกลัวได้ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ชนะไปครึ่งหนึ่งแล้วอะ
ใช่ ใช่
มันเหลือแค่อีกนิดนึงคือความพยายามและไม่คิดจะไปจากบ้านเกิดด้วยทำให้ผมต้องลงมาบ้านเขาฮะบ้านสวยมากทำไมถึงรักหาดใหญ่มากขนาดนี้
ค่ะ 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 โอเป็นคนที่นี่ผูกพันกับที่นี่แล้วก็อยากช่วยคนในพื้นที่ของตัวเองคือช่วยได้ตามที่เราช่วยได้ค่ะก็คืออยู่แล้วมีความสุขก็อยู่อยู่แล้ว
ผูกพันนะ นึกแล้ว
happy ก็อยู่ไปเรื่อยๆอะค่ะพี่
นี่คือมุมมองถ้าจะเรียกว่านักธุรกิจก็ได้นะมุมมองนักธุรกิจที่ไม่เหมือนคนอื่นถูกไหม รักถิ่น
ค่ะ
รักท้องถิ่นแล้วปัจจุบันเนี่ยช่วยเหลือสังคมเยอะมากมีอะไรฮะโครงการช่วยเหลือสังคม
ค่ะ คือเป็นกองทุนของตัวเองไม่ได้ว่าสร้างภาพหรือว่าแต่อย่างใด
ไม่ได้รับบริจาคด้วยนะบอกไว้ก่อนนะไม่ต้องให้เงินนะ
ค่ะ คือมาแบบนี้มาตั้งแต่ยังไม่รวยพี่เพราะว่าโอ้มีแม่เป็นแบบอย่างชอบช่วยเหลือคนนู้นคนนี้โอ้ก็เลยแบบว่าคือตั้งแต่ยังไม่รวยอ่ะมีน้อยก็ให้น้อยคือช่วยพอช่วยเหลือแล้วรู้สึกว่าสบายใจรู้สึกว่ามีความสุขอิ่มเลยทั้งวันเลยพี่คือไม่ต้องกินข้าวก็อิ่มอ่ะมันรู้สึกมันภูมิใจได้ช่วยคนลำบาก
ถ่ายทอดความรู้สึกได้เพราะเคยตาม Facebook อยู่บ่อยๆเวลาเอาเงินไปให้คนจน
ค่ะ ค่ะ
คนพิการบางทีก็แบบสุนัขจรจัด
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะเหมือนตอนนี้เนี่ยเวลาโอขับรถไปที่ไหนโอเห็นเด็กขายพวงมาลัยหรือว่าคนแก่ขายโอต้อง
เหมาไหม
คือต้องช่วยตลอดอ่ะพี่ต้องช่วยคือมันรู้สึกมันอยากช่วย
ถ้าไม่ช่วย ถ้าวันนั้นเกิดสมมติเห็นแล้วไม่ทันได้ช่วยจะรู้สึกอะไรบ้าง
มันบางทีต้องกลับรถมา กลับรถกลับมาแบบนี้ประจำถ้าเห็นแล้วว่าเขาลำบากก็น่าสงสารจริงๆกลับรถมาเลย
<laughs> อันนี้ ที่ผม นะฮะนี่คือเสน่ห์ทำให้แบรนด์ของยาย่ามีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกวันนะฮะปัจจุบันมีคนช่วยขายทั่วประเทศไทยประมาณสักกี่คนเป็นหลักพันไหมฮะ
ตอนนี้ก็หลักพันนะคะแต่ว่ามันไม่เหมือนปีที่แล้วเพราะไปติดช่วงโควิดแต่ว่าก็ยังรอดพี่
ครับ ยังรอด
ยังเลี้ยงพนักงานรอดยังอยู่รอดยังเนี่ยเพิ่งขึ้นบ้านใหม่อลังการ
<laughs> ก็ยังถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่
ยังได้อยู่
วิกฤต
ค่ะ
บางทีโอกาสของคนหายไปแต่ว่าสำหรับคุณโอยาย่าโอกาสไม่เคยหาย
ค่ะ ค่ะ
วิกฤตก็วิกฤตนะฮะวิกฤตเขาทำอาหารขายนะฮะเขาทำอะไรแกงไตปลาแห้งนะฮะใส่กระป๋องไปทำนู่นทำนี่ขายเขารู้ในการปรับตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างที่คุณท่านผู้ชมเห็นทั้งหมดอยู่ตอนนี้นะฮะมันเป็นชุดที่สร้างทุกอย่างให้กับคนรอบตัวเราอันนี้เขาเรียกชุดอะไรคะเนี่ย
ค่ะ อันนี้ชุดหน้าเด็กค่ะ
ชุดหน้าเด็กประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
ก็มีครีมเมลัสมาครีมนะคะ brightening ครีมแล้วก็กันแดดหน้าเด็กแล้วก็สบู่นะคะอันนี้เราแถมไปให้ค่ะ4อย่าง
ครับ 4 อย่างนะฮะรวมเบ็ดเสร็จเลย
ค่ะ ทั้งหมด6อย่าง
6 อย่างทั้งหมดชุดนี้เขาเรียกว่าเอาพูดง่ายๆหน้าเด็กหน้ามันจะมีออร่าหน้าเด็กหน้าอ่อนจุดด่างจุดดำมันก็จะเลือนลางแลดูเลือนลางหายไปทั้งหมดชุดนี้เขาขายดีมากนะ
ชุดหน้าเด็ก ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาขายดีมาประมาณ4 ปีแล้วผมรู้จักเขาว่าเขาขายแต่ชุดนี้แล้วคนขายก็ขายแต่ชุดนี้ก็ไม่รู้เป็นไรมิสแกรนใช้เรื่องจริงแล้วผมต้องพูดออกนอกหน้าเลยผมใช้กันแดดเขาผมชอบเขามากนะฮะใครบอกวิทำไมไปเอากันแดดของคุณโอมากันแดดยี่ห้อต่างประเทศเยอะแยะที่คุณณวัฒน์ไปเดินหยิบมาอ๋อพอมาเจอคุณโอเริ่มทุกยี่ห้อเลยนะกันแดด
ค่ะ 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 ค่ะ
เนี่ยจะบอกให้กันแดดของคุณโอ ถ้าไม่ได้ไปทำธุระ
ค่ะ
ใช้เฉพาะกันแดดออกไปเลย
ค่ะ
แป้งเปิ้งไม่ต้องทา
ค่ะ
หน้ามันเนียนเลย
ค่ะ
ชุดนี้เนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะซื้อไปทดลองใช้หรืออยากจะร่วมทำธุรกิจด้วย ทั้งชุดนี้เท่าไหร่ครับ
ปกติเนี่ยประมาณ 1,400 1,500 บาทแล้วแต่วันนี้เราลดให้แค่
ครับ
1,000 บาทแล้วก็ส่งฟรี
อันประกอบด้วย
melasma ครีม
ครับ
brightening ครีมแล้วก็กันแดดหน้าเด็กแล้วก็สบู่
แล้วก็นี่ก็คือยา
แล้วก็แถมสครับแล้วก็ผงสลายฝ้า
ผงสลายจุดด่างดำด้วยนะฮะใครที่แบบรู้สึกว่าจุดด่างดำมันอยู่นานจนจะเป็นแผนที่โลกนะบางคน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้แดงตรงนี้ดำตรงนี้ทำไมผู้หญิงชอบเป็นตรงนี้ดำนะ
เพราะว่าไม่ใช่โดนแสงไฟแล้วก็แดดอะไรแบบนี้
มัน
ร้อนๆจัดๆค่ะและบางทีฮอร์โมนเลือดอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
จะจับตรงนี้อยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เปิดบริษัทมา 1,000 บาท
ค่ะเหลือแค่ 1,000 บาทพี่
ขึ้นหน่อยไหมขึ้นราคาหน่อยไหมเอาเท่าเดิม
อ๋อ นี่ คือแถมให้4อย่างแล้ว
<laughs> จะไม่ขึ้นราคาด้วย
ซื้อ 2 แถม4
ให้โอกาสกลับใจเป็น 1,300 1,500 ไหม
อ๋อเดี๋ยวพี่ ขาเดี๋ยวจะปรับราคาขึ้นนะคะถ้าไม่ซื้อตอนนี้คุณพลาดนะคะเพราะเรากำลัง repackaging ใหม่หมดเลย
ท่านผู้ชมทางบ้านวันนี้คุณต้องสั่งแน่ๆคนละ1ชุดติดต่อทางไหนบ้างครับพูดมาได้เลย
ติดต่อทาง Facebook Page นะคะยาย่าสกินแคร์ไทยแลนด์แล้วก็ Line @yaya5959 และก็เบอร์โทรศัพท์ 0814265935 ค่ะหรือที่ตัวแทนทั่วประเทศได้เลย
นะครับขึ้นให้ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะฮะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับชุดนี้
ค่ะ
1,000 บาทได้ทั้งหมด6ชิ้น
ใช่ค่ะ
และส่งฟรีทั่วไทย
ค่ะ
นะครับส่วนใครจะซื้อกี่ชุดก็ได้เราไม่ว่ากันแต่อยากให้ทุกท่านได้ลองสักคนละชุด
ค่ะ ค่ะใช้ดีแน่นอน confirm ว่าชุดแรกหน้าค่อยๆดีขึ้นตามลำดับหน้านุ่มขึ้นผิวหน้าดีขึ้นเรียบเนียนขึ้นค่ะ
แม้กระทั่งคนใกล้ตัวผมช่างแต่งหน้านะฮะช่างทำผมใช้แล้วก็มานั่งถามขอไลน์คุณโอ๋หน่อยได้ไหมถามจะไปทำอะไรเขาอยู่หาดใหญ่
ค่ะ
จะไปสั่งกันแดด
ค่ะ
นะฮะอ่ะไหนๆก็มาทั้งทีมาถึงนี่มาไกลแล้วอีกชุดหนึ่งนี่ชุดนี้นี่ทำด้วย
แป้งค่ะแป้งนางฟ้า
เป็นแป้ง หน้านางฟ้า นะก็พูดง่ายๆว่าเป็นแป้งแป้งเค้ก
ทาปุ๊บใช่
แป้งทูเว
ค่ะ
นะฮะมีทั้งหมด กี่เฉดสีฮะ
ก็00นะคะขาวสุดแล้วก็01เหมือนโอเนี่ยโอใช้01แล้วก็02สำหรับผิวคล้ำผิว2สีค่ะ
วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเช่นเดียวกันนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อลดถล่มทลายเลยพี่คือตั้งลดตั้งแถมนะคะปกติเนี่ยแป้ง790 บาทตลับละ
1 ตลับ790 บาท2ตลับ
แต่วันนี้เราแถมให้อีก1ตลับแล้วก็แถมกันแดดด้วย
เอ้า
ในราคาปกติเนี่ย 1,880 แต่เหลือตอนนี้ซื้อเดี๋ยวนี้นะเวลานี้890
โอ้โห
บาท3อย่างเลยลดเป็นพันค่ะคุ้มมาก
เอาตั้งใจฟังอันนี้890 แป้ง2ตลับคุณเลือกได้ว่าจะเอาศูนย์อะไรก็แล้วแต่นะฮะ2ตลับแล้วก็กันแดดที่ผมชอบอีก1 อันรวมแล้วทั้งหมดประมาณ
ค่ะ ได้หมด ค่ะ
1,800
1,880 เหลือแค่890 บาท
เหลือ890 บาทนะฮะย้ำช่องทางติดต่ออีกทีครับเชิญครับ
เพจFacebook ยาย่าสกินแคร์ไทยแลนด์นะคะ Line @yaya5959 นะคะแล้วก็ 265935 นะคะ
ครับ
ก็สั่งซื้อได้เลยหรือที่ตัวแทนทั่วประเทศได้เลย
นะฮะ
นะคะ บอกเลยว่าใช้แล้วหน้าเด้งเนี่ยโอ้ใช้มาตลอดพี่คือแป้งเนี่ยโอจะ present อีกนิดนึงว่าไม่เยิ้มไม่มันไม่วอกควบคุมความมันแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศมันเป็นสาหร่ายทะเลสีแดงแล้วก็ผงไก่มก
อ่ะก่อนจากกันนะอยากจะให้คุณโอบอกเคล็ดลับความสำเร็จในการใช้ชีวิตนะฮะเผื่อเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทางบ้าน
เป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้น
ครับ
คือยิ่งเราแบบยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆเราก็ยิ่งถ่อมตัว อยู่แบบเดิมเราจะรู้สึกไม่อึดอัด
เข้าใจเข้าใจ
เราจะรู้สึกไม่ขัดเราเป็นตัวของตัวเองเราไปตรงไหนก็ อยู่แบบนี้พี่เข้าใจไหมจะเสียงดังโวยวายแล้วก็อยู่แบบนี้เราจะไม่แบบว่า
<laughs> เข้าใจ
ค่ะ
เมื่อไม่ว่าเงินไม่ใช่ว่าพอประสบความสำเร็จแล้วกิริยาเปลี่ยน
ใช่ ค่ะก็คืออยู่แบบนี้มาตั้งแต่
แต่ไหนแต่ไรก็เป็นแบบนี้
ใช่ค่ะแล้วก็คือโอเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับตัวเอง
อืม
และต่อลูกค้าเหมือนลูกค้าโอืนตังมาเนี่ยตั้งแต่ขายมาเลยนะคะบอกแอดมินทุกคนว่าใส่ตังกลับไปหมดเลยถ้าเยอะๆก็โอนกลับให้คือ
อ ม อ๋อ อ๋อ
ไม่เอาแม้แต่บาทเดียวถ้าไม่ใช่เงินโอถ้าไม่ใช่ของเราห้ามเอาเด็ดขาด
โอ้โหสุดยอดผมว่าเป็นบทสรุปที่ดีนะเพราะว่าคนเราคำว่าประสบความสำเร็จมันไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมดแต่มันต้องดูด้วยว่าเขาคิดอะไรเขาช่วยเหลือใครและเขามีวิธีการจัดการในการใช้ชีวิตเขาในระดับไหนวันนี้สุดยอดมากดีใจที่ได้มาเยี่ยมนะขอบคุณมากนะครับอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
กลับไปในสตูฮะพบท่านประธานนะคุณไตรภพครับ
โอ้โหไปหาดใหญ่มาสนุกเลย
ทุกอย่างมีทางออกคนเราทุกอย่างมีทางออกแก้ปัญหาด้วยสติถึงแม้ภาพยนตร์จะไม่ได้เงิน
ทำใจยังไงทำใจยังไง
ไม่หรอกทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์ไม่ต้องคิดเยอะไป
ทำใจยังไง
ใช่
เชิญท่านประธานฮะ
นี่ เขาพูดถูกท่านผู้ชมดูนะฮะคนประสบความสำเร็จเขาประสบความสำเร็จ
อายเขา
ใช่
ถามว่าแล้วไม่ประสบความสำเร็จมีไหมมีแต่เขาไม่อยู่กับสิ่งนั้น
ใช่
ตรงนั้นอาหารที่สำคัญ ตรงนั้นอาหารที่สำคัญมนุษย์มีสองสิ่ง ความสำเร็จกับไม่สำเร็จ
ครับ
คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ไม่ยอมอยู่กับความไม่สำเร็จ ท่านต้องทำตรงนี้ต่างหากต้องเดินหน้าต่อไปสร้างมันใหม่เรื่องใหม่
พอแล้ว
ท่านอยากเห็น
นะครับ
พอแล้ว
โอ้ย
เรามีบทเรียน
อันเก่ามันล้มเหลวก็เดี๋ยวหาความสำเร็จอันใหม่ดีกว่า
ฮะ เหรอใช่สร้างใหม่สร้าง
อันใหม่ไป ถ้าขืนสร้างใหม่ต้องมาอาศัยบ้านท่านประธานนอน
แนะนำงี้เลยพล็อตเรื่องเดิมเป็นภาค2
เฮ้ยแต่ ไม่แต่คุณเชื่อไหมผมพูดจริงๆนะผมพูดจริงตรงๆคุณณวัฒน์
ไม่เอาพอ พอเถอะ ฮะฮะ
คุณ โกด้วยผมพูดจริง
ครับทำไมยังไงฮะ
ผมยังเชื่อว่าหนังไทยมีอนาคตผมเชื่อจริงๆมันเวลานี้มันอาจจะ
เออ
ใช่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 
ไม่เหมาะและตอนเขาสร้างอ่ะมันดีจริงๆนะ
ฮะ
โอ้พร้อมเลยตอนนั้น
แต่พอตอนที่เขาพอเริ่มจะฉายเท่านั้นเองโควิดมาเยือน
มันไม่ดี
บรรยากาศ
โควิดมาเยือนนี่แล้วผมเลยบอกคนที่ทำหนังไทยทุกคนนะครับสู้ต่อไปไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวแต่ว่าเลือกเวลานี้และเลือกเวลาที่ควรเลือกที่สุดคือถ้าคุณณวัฒน์จะเริ่มทำหนังเมื่อไหร่อย่า
สู้
อย่าทำ
ทำนะครับ อย่าทำเพราะว่าถ้าเขาทำเมื่อไหร่อ่ะ
เฮ้ย โอ้
ชัวร์
ผมว่า
ย
ช่วงนั้นนะชัวร์
ชัวร์เลยโควิด
เชิญ
-19 ครับณวัฒน์ทำหนังอีกโควิด 20 อะไรเงี้ย
เอานะเรามีอนาคตไม่ต้องกลัว
อ่ะ
นะ
อนาคตมีอยู่ข้างหน้าเสมอลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ